สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ โรงเรียนของพระเยซูเจ้า อะไรคือโรงเรียนของพระเยซูเจ้า บูชามิสซาขอบพระคุณคือโรงเรียนของพระเยซูเจ้า เป็นความคิดเชิงประยุกต์โดยมองว่า โลกนี้คือโรงเรียนของพระเยซูเจ้า ที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นพระอาณาจักรของพระองค์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องการกินหรือการดื่ม แต่เป็นเรื่องของความชอบธรรม สันติและความชื่นชมยินดีในพระจิตเจ้า ใครคือครูอาจารย์ พระเยซูเจ้าทรงเป็นครูอาจารย์ พระองค์ทรงให้ความรู้เกี่ยวกับความจริงและให้ชีวิต ดังคำกล่าวที่ว่า อาจารย์ให้ความรู้ ครูให้ชีวิต โดยพระสังฆราชและพระสงฆ์ผู้ประกอบพิธี บูชามิสซาขอบพระคุณเป็นผู้แทนของพระองค์ ตามบัญชาที่ว่าจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด บทเรียนที่ใช้เอามาจากไหน เอามาจากหนังสือศักดิ์สิทธิ์ที่เราเรียกว่าพระคัมภีร์ ซึ่งแสดงถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าในประวัติศาสตร์ ดังที่มีบันทึกในพันธสัญญาเดิม และแบบอย่างชีวิตของพระเยซูเจ้า ดังที่มีบันทึกในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเราเรียกว่าพระวาจาของพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าทรงเผยแสดงแก่เรา พระองค์ทรงตรัสกับเราแต่ละคน และเราแต่ละคนเป็นผู้มีส่วนร่วมตอบรับด้วยหัวใจ ในรูปแบบของการสรรเสริญ การอ้อนวอน การขอโทษ และการขอบพระคุณพระเจ้า ใครคือนักเรียน นักเรียนคือผู้มีความเชื่อในพระเจ้าทุกคน ต้องมารับความรู้และการอบรมบ่มเพาะทุกวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันนัดหมายอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี หากมีความจำเป็นมาไม่ได้ ก็ควรจัดเวลามาโรงเรียนแห่งนี้แบบออนไลน์ หรือเลือกมาวันใดวันหนึ่ง แทนเป็นหลักการปฏิบัติ มารับพระหันสถานอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะชีวิตคริสตชนคือการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์และสม่ำเสมอ โรงเรียนของพระเยซูเจ้า มีการบ้านให้นักเรียนหรือไม่ ต้องตอบว่ามี ดังคำกล่าวของประธานตอนจบว่า พิธีบูชา มิสซาขอบพระคุณสิ้นสุดแล้ว จงไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าเถิด นั่นหมายความว่า เราถูกส่งออกไปทำพันธกิจ ของการเป็นพยาน สืบสานเจตนารมณ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า นำความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าไปสู่โลก โลกที่กว้างใหญ่ โลกที่รวม ทุกผู้คน และโลกที่รวมสิ่งสร้างทั้งหมด นี่คือการบ้านที่ต้องปฏิบัติในชีวิต แล้วนำกลับมาส่งครูในการร่วมบูชามิสซาขอบพระคุณครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ